สวัสดีครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับ จะมาตอบคำถามเพื่อนนะที่ถามนะครับว่า มือใหม่ ebay ขายได้แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างเออ นะครับ มีแต่เขาถามว่า ทำยังไงให้ขายได้นะ อันนี้ขายได้แล้วดันมีปัญหาอีกว่าต้องเตรียมอะไรอีกนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามือใหม่เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ มือใหม่หลังจากที่ขายได้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือ เตรียมปริ้นออเดอร์นั่นเองนะเวลาที่เราขายสินค้าได้นะครับทุกคนให้เราเข้าไปที่ออเดอร์ของเรานะครับ ที่ออเดอร์ของเรานะครับมันจะมีคำว่า print shipping label packing slip and more ใช่ไหมครับ ก็คือเขาจะให้เราทำการ print label เพื่อเอามาแปะหน้ากล่องหน้าซองนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆต้องมีนะครับสำหรับมือใหม่ก็คือเครื่องปริ้นนะครับ สำหรับเครื่องปริ้นเนี่ยผมแนะนำนะ เป็นรุ่นถูกๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้รุ่นที่แพงมาก นะครับถ้าหากว่าเพื่อนเพื่อนใหม่ยังไม่มีนะครับ สามารถหาซื้อได้ นะตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับก็ราคาหลักพันไม่เกิน สองพัน นะ นะครับ อ่านะครับถ้าเอาที่ผมใช้เลยก็คือเป็นของ Canon นะครับ ก็ใช้หลายปีมากนะ หกเจ็ด ปีแล้วครับเนาะ นานมากนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆแบบ ทุนไม่เยอะมากก็แนะนำเป็นเครื่องปริ้นแบบมือถือก็ได้นะที่มันใช้บลูทูธปริ้นออกมาจาก เครื่องคอมได้ปริ้นออกจาก มือถือก็ได้แบบนี้นะครับเนาะก็ราคา หลักร้อยถึงหลักพันเช่นกันนะครับก็ไม่แพงมากแต่อันแบบที่สองเนี่ยจะสะดวกมากนะครับคือพกพาไปไหนที่ไหนก็ได้เนาะ ง่ายนะครับนั่นคือสิ่งที่มือใหม่ต้องมีนะครับของชิ้นแรกเลย นะครับเพราะว่า ถ้าเราขายได้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีเครื่องปริ้นปริ้น label ที่อยู่ นะครับระหว่างเรากับลูกค้าเนาะเพื่อส่งสินค้าไปนั่นเองไปยังบ้านลูกค้านะครับ สองนะครับสิ่งที่เพื่อนใหม่ต้องมีก็คือ ตาชั่ง นะครับเออตาชั่งนี่ก็สำคัญจริงๆตาชั่งอ่ะเราต้องมีตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่ลงขายสินค้าเนี่ย นะเราต้องชั่งน้ำหนักเนาะเพื่อให้รู้ว่า น้ำหนักเท่าไหร่เราจะได้เอาไปคำนวณค่าขนส่ง ที่ไปรษณีย์ไทยใช่ไหมครับ แต่ว่านั่นคือการคำนวณน้ำหนักสินค้าเบื้องต้นนะครับ เวลาที่เพื่อนๆขายได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องชั่งน้ำหนักจริงใช่ไหมครับหลังจากที่เราแพ็ค ใส่กล่องใส่บับเบิ้ลใส่ซอง ไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันเท่าไหร่ นะครับเวลาที่เราไปส่งของที่ไปรษณีย์เราจะได้รู้ราคา เช็คราคาที่ไปรษณีย์ก่อน นะครับว่าน้ำหนักสินค้าเราเท่าไหร่เราก็เช็คกับเว็บไซต์ไปรษณีย์ไทยอ่ะ ค่าขนส่งราคาเท่าไหร่เราจะได้เตรียมเงินค่าขนส่งเนี่ยไปถูกนะครับแล้วก็เป็นการ เปรียบเทียบด้วยนะระหว่าง ที่เราคิดค่าขนส่งในเบื้องต้นเนี่ยกับที่ไปรษณีย์ไทยคิดเนี่ยตรงกันหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่นไม่ต้องแพงมากหรอกครับเนาะ ประมาณหลักร้อย นะครับไม่เกินห้าร้อยก็แนะนำซื้อสัก ไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับก็เพียงพอแล้วเพราะโดยส่วนใหญ่เราส่งของเราก็ไม่ได้ส่งของหนักกันขนาดนั้นเนาะนี่คือสิ่งที่มือใหม่ต้องมีหลังจากขายได้แล้ว สามนะครับสิ่งที่มือใหม่ต้องมีก็คือ กล่องซอง แล้วก็ bubble นะครับ ผมแนะนำอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยขายของที่แบบน้ำหนักไม่ถึงกิโลเนี่ย นะครับให้ใส่ซองเนาะแต่ถ้าเกินหนึ่งกิโลขึ้นไปให้ใส่กล่อง นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าสินค้าเราหนักมากน้อยแค่ไหนใส่กล่องหรือใส่ซองดีตรงนี้ไม่มีอะไรตายตัว นะครับแต่ส่วนมากผมเน้นใส่ซองนะครับเพราะสินค้าที่ผมขายเนี่ยก็ส่วนมากไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ ก็ถ้าเป็น หนึ่งกิโลขึ้นก็จะเป็นของเป็นแพ็คแพ็คใหญ่ แบบนั้นมากกว่านะครับเป็นซองในข้อดีมันเยอะนะถ้าเราส่งใส่ซองนะครับหนึ่งมันกันน้ำกันหิมะ ได้เพราะว่าที่ต่างประเทศชอบมีพายุชอบมีหิมะใช่ไหมครับพวกซองพลาสติกเนี่ยมันจะปกป้องสินค้าได้ค่อนข้างดีเลย สินค้าเราจะ ไม่เปียกเสียหายง่ายถ้าเป็นกล่องเนี่ยกล่องมันอาจจะมีความเปียกและชื้นได้ bubble นะครับ bubble ก็แนะนำซื้อเป็นหลอดใหญ่นะครับเพราะว่า bubble เนี่ยเราใช้เป็นประจำเลยในการแพ็คของใช่ไหมครับ เราซื้อหลอดใหญ่อะเราจะได้ราคาถูกลง เราจะได้แพ็คสินค้าเนี่ยหนาๆเนาะได้อย่างสบายใจนะครับแต่ถ้าเกิดคุณซื้อแบบแยกตาม ร้านค้าสะดวกซื้อหรือตามห้างที่ก็แบ่งขายอันนั้นจะแพงนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ในการเริ่มต้นถ้าเกิดคุณยังขายไม่ได้เยอะมากก็ใช้ได้เป็นครั้งคราวนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเราเริ่มขายดีแล้วเนี่ยแนะนำเป็นหลอดใหญ่จะประหยัดสุดนะครับ นี่คือสิ่งที่มือใหม่ต้องเตรียมนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับนะเพิ่งนึกขึ้นได้ก็คือเทปใสนะครับเทปใสเนี่ย นะครับ แนะนำเป็น แบบ แบบม้วนใหญ่ นะครับเพราะว่าเวลาที่เราติดทับเนาะพวก label เนี่ยก็จะ สะดวกเลยแต่ถ้าเราใช้หลอดเล็กอันเล็กมันต้องติดหลายครั้งนะครับ มันเสียเวลานั่นเองนะครับแต่ มีเทปใสแล้วก็ต้องมีที่ตัดเทปใสด้วยนะจะได้ประหยัดเรานะครับ หลักๆมีแค่นี้นะครับเรามีแค่นี้เราก็สามารถที่จะไปส่งของ ได้แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ออเดอร์แรก ก็ สำหรับคลิปนี้มาสั้นๆนะเพื่อนๆนะ มาตอบคำถามเพื่อนใหม่ที่ถามว่าหลังจากหนูขายได้แล้วเนี่ยหนูต้องเตรียมอะไรบ้าง <laughs> นะครับง่ายๆคือเตรียมส่งของนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ นะครับ เพื่อนๆมีคำถามก็ถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ กดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วครับ เนาะต้องเดินทางต่อละอันนี้แวะปั๊มนะ เป็นปั๊มแล้วมีร้านคาเฟ่อเมซอนด้วยดีมากๆเลยทำให้ทำให้ผมเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย